สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนน้องเลิศนะครับ วันนี้จะพาเดินทัวร์ในสวนสักหน่อยนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างดีนะครับ แดดสวย แดดแรง เป็นฝนสลับแดดมาในช่วงระยะเวลาเกือบเกือบเดือนแล้วนะครับ ส่งผลให้ทุเรียนเนี่ยโหดูสีของใบนะครับ สะท้านกับแสงแดดสวยมากนะครับ สวยมาก ชอบมากนะครับ ทุเรียนชอบมากสภาพอากาศแบบนี้ ฝนสลับแดดอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ตอนนี้ใบเขาเนี่ยใบชุดที่สองนะครับ ใบชุดที่สองเป็นใบแก่แล้วนะครับใบแก่แล้ว ปีนี้ผมจะทำสามชุดใบนะครับสามชุดใบเพื่อที่จะเอาดอกนะครับ นี่ชุดที่สามอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เป็นปลีแล้วนะครับ หางปลาทูออกมาแล้วนะครับ แตกปลีออกมาแล้ว ดูแลเรื่องของเพลี้ยจักจั่นให้ดีนะครับ เพราะว่าปีนี้เพลี้ยจักจั่นแรงมาก นี่ดู นี่แหละครับร่องรอยของเพลี้ยจักจั่นเนี่ยนี่คือรอยใบเก่าที่โดนกินไปนะครับ ยอดปีออกมาแบบนี้เขาชอบมากเลยนะครับ พยายามฉีดยาบ่อยๆนะอาจจะซ้ำสัก สิบห้าวันครั้งนะครับ พวกยากำจัดพวกเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟนะครับจำเป็นอย่างยิ่งเลย ตอนนี้ผมเดินปุ๋ยสูตรอ่า สิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับทางดิน สลับกับสูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอเนี่ยผมใช้ใบหนึ่งนะครับใบหนึ่งเสมอสิบห้าเสมอหรือสิบหกเสมอบวกกับสิบห้าศูนย์ศูนย์นะครับตั้งแต่ใบชุดแรกเลยนะครับตั้งแต่หลังตัดลูกเนาะหลังตัดลูกฟื้นต้นมาผมก็เริ่มใช้ปุ๋ยปุ๋ยสูตรนั้นเลยนะครับก็คือสิบห้าหรือสิบหกเสมอผสมกับสิบห้าศูนย์ศูนย์แคลเซียมไนเตรตนะครับดูใบเขาตั้งชันเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยคือใบบ่งบอกเลยว่าทุเรียนสมบูรณ์นะครับใบสมบูรณ์ใบจะชูชันรับแสงแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมใบใหญ่ก็จริงแต่ไม่ได้อ่อนไม่ได้โน้มนะครับเห็นไหมครับใบตั้งขั้วใบอวบเนี่ยอวบแล้วก็หนาเห็นไหมครับใบเป็นคลื่นใบทุเรียนที่สมบูรณ์สะสมอาหารได้นะครับใบจะไม่เรียบเนียนใบจะเป็นคลื่นนะครับใบจะออกเป็นคลื่นเนี่ยเรามองดูอย่างเงี้ยนะครับนี่ตอนที่เขาเป็นใบเพสลาดติดแก่เนี่ยผมสะสมอาหารไปสองครั้งแล้วนะครับสะสมอาหารนี่หมายถึงว่าเราฉีดปุ๋ยทางใบช่วยแล้วก็ทางดินช่วยโดยลด อัตราส่วนของไนโตรเจนลง นะครับ ก็คือลดปุ๋ยตัวหน้าลง เพื่อที่จะลดการแตกยอด นะครับ พอลดการแตกยอดเสร็จแล้ว ทุเรียนเขาก็จะเกิดการสะสมอาหาร เพราะว่าอาหารจะไม่ถูกนำไปเลี้ยงยอดใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราทำทุเรียนแตกยอดอยู่ตลอดเวลาอยู่ตลอดปีนึงเนี่ยหลายๆชุดใบ สี่ห้ารอบหกรอบอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งทุเรียนสาวเนี่ยแตกยอดบ่อยมาก การ จะเอาลูกเอาดอกก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาหารมันไม่ถูกสะสมอ่ะ เขาหาขึ้นมาได้แทนที่เขาจะถูกสะสมไว้ก็เอาไปเลี้ยงยอดเลี้ยงอะไรหมดซะนะครับ เพราะว่าเราใส่ปุ๋ยที่มันมีไนโตรเจนสูงๆ แต่ตัวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเรา เราอาจจะ สไตล์บ้านๆนะครับ แบบทำสวนทุเรียนนะครับ มีลูกนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ของผมเนี่ยมัน มันต้องคืนทุนแล้วนะครับ มันต้องเอาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยละ มันก็เลยจะไปบ้าใบเหมือนเดิมไม่ได้ นี่ขนาดไม่บ้านะครับ นี่ขนาดไม่บ้า ดูใบนะครับ เนี่ยสังเกตดูใบมันจะตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ บ่งบอกเลยว่าอ่าทุเรียนเราเนี่ยโอเคสมบูรณ์นะครับ ใบดี ใบหนาเขียวมันนะครับ ส่วนทางใบเนี่ย จุลธาตุธาตุรวมอย่าได้ขาด นะครับ จุลธาตุธาตุรวมอย่าได้ขาด ฉีดอย่างสม่ำเสมอ เราฉีดยาแมลงเมื่อไหร่เราผสมจุลธาตุหรือธาตุรวม นะครับ เข้าไปช่วยเข้าทุกครั้ง นะโดยเฉลี่ยแล้ว ยี่สิบถึงสามสิบ วันเนี่ย ผมจะลงจุลธาตุหนึ่งครั้ง นะครับ สมมุติว่า อารอบเนี้ย เราฉีดยาแมลงกันเพลี้ยนะครับ กันเพลี้ยกันแมลง กันเชื้อรา เราผสมจุลธาตุเข้าไปด้วย ผสมธาตุรวมเข้าไปด้วย นะครับ เสร็จแล้วพอถึงรอบที่เราซ้ำ อาจจะ ห้าถึงเจ็ด วัน ถัดจากที่เราฉีดครั้งแรก ไปทำมาซ้ำยาครั้งที่สอง ตัวเนี้ยก็ไม่ต้องผสมจุลธาตุเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะถี่ไปนะครับ มันจะถี่ไปไม่ต้องผสมธาตุรวมพูดง่ายๆเลยนะครับ นี่คือ ไม่ได้ ปรับแต่งสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นวิดีโอเรียวๆเลย ไปเดี๋ยวเดิน ลงไป ดูอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ผมก็ตัดหญ้าตัดอะไรออกเรียบร้อยนะครับ ไปสังเกตดูสีของใบนะครับ ระยะห่างของต้นนะครับ ต้นนี้ มาถึง ต้นนี้นะครับสองต้นนี้ห่างกันอยู่ที่ แปดเมตรนะครับ แปดเมตรทุเรียนได้หกปี ลองดู ลักษณะของกิ่งก้านสาขาที่เขาขยับขยายออกมานะครับ ก็ลอง วิเคราะห์ดูว่าเราควรจะปลูกระยะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผมนะ ปลูกใหม่ผมปลูก สิบสองคูณสิบ นะครับ สิบสองคูณสิบ เนี่ยเริ่มเริ่มจะชนกันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือแปดเมตรเก้าเมตรนะครับ โดยเฉลี่ยอยู่ที่แปดเมตร เนี่ยเริ่มชนกันแล้ว นี่จะเป็นร่องรอยของเพลี้ยจักจั่นนะ เผื่อใครที่ยังสงสัยว่า ทุเรียนตัวเองเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรนะครับ นี่แหละ ถ้าเกิดเราฉีดยาไม่ทันนี่ก็จะร่วงลงไป นะครับร่วงลงไป ใบพวกนี้ก็จะพังไปด้วยเลย เป็นก้านธูปเป็นอะไรไปนะครับ แต่ตอนนี้เราฉีดยาทันมันก็เลย เก็บใบได้ดีนะครับ เก็บใบได้ดี ปีนี้เป็นปีที่ฝนตก ติดต่อกันนานมากนะครับ แถวแถวบ้านผมเนี่ย โซนบ้านผมเนี่ย ตกติดต่อกัน โอ้โห เกือบเดือนเลยนะครับ แปลกมากนะครับ ฝนปีนี้เป็นปีที่แปลกมาก เมื่อต้นปีเนี่ย ต้นฤดูกาลไม่มีฝนเลย ปลูกข้าวปลูกมันสำปะหลัง ตายไปเยอะแยะมากมายนะครับ แต่พอเข้ากลางกลางฝนหน่อย โอ้โห ตกมาทีเดียวบึ้มบั้มเลยนะครับ อัดมาทีละสองอาทิตย์ ฟ้าแบบไม่เปิดเลย ตกทั้งวีทั้งวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง ต้นนี้สองปีกว่าๆนะครับ โอ้เกือบจะทันรุ่นพี่ละ สังเกตดู นี่ครับร่องรอย เนี่ยเอาทิ้งเลยนะครับ ไม่สวยไม่งามตา ผมเป็น คนที่แบบเห็นแบบเนี้ยรู้สึกไม่สบายใจนะครับ ผมก็เดินมาบิดบิดเบ็ดเบ็ดทิ้งนะครับ เดิน ผ่านเห็นก็ปิดทิ้งได้ไม่เป็นไรนะครับ นี่ก็แต่งกิ่งลงไปแล้วนะครับ แต่งกิ่งลงไปแล้วนะกิ่งข้างในค่อนข้างจะโล่งหน่อยนะครับเห็นไหม หลายๆท่านมองอาจจะดูกิ่งเยอะใช่ไหมแต่ว่าอันที่จริงแล้วมันก็ ไม่เยอะหรอกนะครับ สมเหตุสมผลกับพื้นที่ที่ผมอยู่ เป็นพื้นที่เมืองร้อนนะครับ แต่งโปร่งไปเนี่ยแดดเผาต้นตายพอดีนะครับ เผาต้นจริงๆนะครับ แต่งกิ่งโปร่งๆเหลาหางม้าเนี่ย รับรองนะครับ ข้างๆต้นนี่ไหม้เลย แดดมันแรงนะครับ แดดมันร้อน แล้วก็มีอีกฤดูหนึ่งก็คือฤดูหนาว นะครับ ถ้าเกิดเราทำใบน้อย ใบน้อยชั้น ก็คือแบบ ทำใบบางๆอย่างเงี้ย เวลาลมตีมาลมโกรกมาลมหนาวมาเนี่ย โหร่วงระนาวเลยนะครับ ไม่เป็นผลดีเลย ก็คือผม เน้นใบเยอะ ใบใหญ่ ใบหนาเข้าไว้นะครับ ถามว่ามันออกลูกดีไหม มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ มันก็ออกลูกได้อยู่ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอะไอ้ที่เขาบอกว่าใบใหญ่ใบหนา เออ ใบใหญ่ใบเยอะเนี่ยมันออกดอกยาก ออกไม่ยากครับ ออกไม่ยากเลย โดยพื้นที่ที่ผมอยู่มันสร้างความเครียดให้ทุเรียนง่ายมาก ไม่ต้องทำอะไรนะ ไม่ต้องงดดอกก็มาขอแค่อายุพร้อมนะครับ สี่ปีห้าปีเริ่มเห็นดอกแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีอากาศหนาว มันมีลมหนาวมา และหนาวแบบหนาวเลขหลักเดียวอ่ะ ทุเรียนอยู่ไม่ได้นะครับ ยังไงเขาก็เครียด นี่ก็มีความคิดว่าแปลงนี้นะครับ ว่าจะปล่อยให้มันสูงสักแปดเมตร ที่แรกว่าจะปล่อยเป็นทุเรียนโบราณ <laughs> นะครับว่าจะปล่อยขึ้นสูงๆแบบสูงๆเลยนะครับ แบบถึงไหนถึงกันเนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว พอเริ่มมีสวนเยอะขึ้น ปลูกเพิ่มขึ้น การทำงานมันเยอะขึ้นนะครับ ฉีดยงฉีดยาก็ไม่ไหวนะครับ ก็จะต้องโหลดลงมา ให้มันได้สักแปดเมตรนะ ตัดยอดลงมานะ นี่สูงอยู่นะครับ สูงอยู่นะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันเป็นกล้องมุมกว้างอะ เราเลยมองดูแบบต้นเล็กๆใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันสูงมากเลยนะครับ สูงมาก เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวเราไปคุยกันในไลฟ์สดอีกทีนึงนะครับ เรื่องของการใส่ปุ๋ยใส่อะไร เพราะว่ามันจะได้เกิดแบบการถามตอบขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ไงผมก็จะทำวิดีโอแยกให้อยู่นะ วันนี้พาเดินเข้ามาดูเฉยๆนะครับ เดินเข้ามาเที่ยวเฉยๆ เผื่อใครที่ไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ที่สวนใบที่สามปลีแดงแล้วนะครับ เป็นหางปลาทูแล้ว เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ในลักษณะนี้ ทั้งแปลงทั้งสวนนะครับ เป็นปลาทูออกมาแล้ว หางปลาทูออกมา ยอดปลีออกมาแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ทำสามชุดใบนะครับ ก่อนเปิดตาดอก ก็จะทำดอกในช่วงประมาณปลายปลายเดือน ตุลานะครับ ตุลาพฤศจิกา ไปปลายพฤศจิกาต้องเห็นดอก นะครับ ไปปลายพฤศจิกา ต้องฟอร์มดอกได้ นะครับต้องฟอร์มดอกได้ เอาง่ายๆ กระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างเบ็ดเสร็จ ดอกต้องบาน ก่อนหนาวแรงมา เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะมีวิธีการยังไงเพราะว่าทุเรียนในภาคอีสานเนี่ยก็ อย่างว่ามันหนาวแรงนะครับไม่ได้รุ่นแรกก็ไม่ได้รุ่นหลังรุ่นกลางๆนี่ไม่ได้หรอกนะครับไม่ได้หรอกหนาวเลขหลักเดียวหรือต่ำกว่าสิบห้าองศาก็ไปแล้วนะครับร่วงระนาวเลยนะครับเชื้อราเอ่ยซันเบิร์นเอ่ยหนาวเอ่ยนะครับขาดธาตุอาหารใบสังเคราะห์แสงไม่ได้ปรุงอาหารไม่ได้ เตรียมต้นมาอาจจะไม่ดีพอเพราะว่ายังเป็นผู้ทำทุเรียนมือใหม่อยู่สะสมอาหารยังไม่มากพอ อย่างเงี้ยนะครับพอเขาได้ดอกได้อะไรมามันก็จะเลี้ยงลูกไม่ไหว ก็จะสลัดร่วงไปเอาง่ายๆชัวร์ๆรุ่นธรรมชาติตีน้ำมึนเลย ปล่อยเลยนะครับมาแน่ๆต้นพร้อมยังไงก็มานะครับแต่จะมาหลังหน่อยทีนี้ปัญหามาตัดลูกใส่ฝนนะครับฝนตก ลูกก็เป็นไส้ซึมเอยเป็นท็อปเอยเน่าเอย หนอนเจาะเอยนะครับโอ้หลายๆอย่างเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงเนาะเรื่องของการทำผลผลิตเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ